ชื่อหนึ่งนะครับ จากร้านหนึ่ง Autobike ครับผม คันนี้จะเป็น Honda Dax หนึ่งสองห้า แต่งสไตล์ Cafe Racer ในรูปแบบของ Custom Bike ครับผม จะเป็น fairing แบบเต็มเต็มตัวครับผม ตั้งแต่หัวจนใต้ท้องนะครับ เป็นชิ้นเดียวกัน อะไหล่ที่ใช้แต่งเราได้สร้างชุด full frame ขึ้นมาใหม่นะครับ จะมีด้านหัวจนถึงท้าย แล้วก็จะมีด้านท้ายตรงไฟครับ สามารถถอดออกได้นะครับ คิดใฝ่ฝันว่าอยากจะทำรถแนวนี้ แต่ไม่มีโอกาสสักที จน Honda Dax ได้เกิดขึ้นมานะครับ ThaiHonda ได้ผลิตขึ้นมา ก็เลยมีความฝังใจว่าอยากจะทำ Honda Dax คันนี้ ให้เป็น Cafe Racer ครับผม จริงๆแล้วว่าอยากให้ลูกค้า โทรมาก่อน เพราะว่าผมที่ร้านอ่ะมีมีผมคนเดียวไม่มีลูกน้องนะครับ ก็คือเราทำงานแล้วเราเราจบงานได้นะครับ คือเราไม่ฝากให้ลูกน้องทำนะฮะ คือเข้ามาคุยก่อนปรึกษากันก่อนว่าเราอยากทำแบบไหนสไตล์อะไรครับผม